Yeah, alright. Can you feel it? Good God. Yeah, alright. Can you feel the love? Can you feel the love?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอท่านผู้ชมหน่อยครับ
อ๋อต้องรอก่อนนะครับ
ใช่ใช่ทำอะไรให้มันเป็นเรื่องเป็นราว
นี่เราอยู่ไหน
อยู่ดอนแล้วครับ
อุดรราชเอ้ยไม่ใช่ Udonthani
เดี๋ยวไปถึงเราก็ เกือบน่าจะเจ็ดโมงครึ่งนะ
เร็วนะผมว่าเร็วนะ
เร็วปะ
เจ็ดชั่วโมงหกชั่วโมงนิดๆชั่วโมงนิด
เหรอ อ่าอันนี้ก็ร้านนี้เพื่อนแนะนำมา
ๆครับ
เรียกว่าเป็นร้านอาหารเช้าที่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของอุดร คือว่า บางคนเขาจะไปกินไข่กระทะกัน
อือฮึ
หรือว่าบางคนเขาไปกินข้าวเปียกกัน
ครับ
แต่เราเนี่ยเลือกมากินร้านนี้ก่อนแต่ว่าไข่กระทะกับข้าวเปียกเนี่ยก็คงต้องโดนแหละ
โดนแต่ว่าวันนี้มานี่ก่อนวันแรก
เพราะว่าเพื่อนบอกเลยว่าถ้ามาอุดรขอร้องกราบเลยนะนั่งกราบที่เท้าเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยพี่พี่มาร้านนี้เถอะ อ่า Coffee Patte
คอฟฟี่ปาเต้
ชื่อแปลกๆนะแต่ของเขามีที่มา
ครับผมยังไงพี่
เล่าดีกว่า
ผมเล่านะ
<laughs> เอามีมีเรื่องว่าล่ะมีเรื่องว่าล่ะ
คอฟฟี่ปาเต้ชื่อมัน
ซอซอมุ้ย
ซอมุยคือเจ้าของร้านใช่ไหม
ใช่เจ้าของร้านชื่อซอมุ้ย
เดี๋ยวนะไอไอปาเต้นี่ชื่อมันไม่ไม่ไม่น่าจะเป็นไทยอ่ะมันไม่แปลกๆอ่ะ
ปัตเต้ มันมาจากภาคใต้
ภาคใต้อะ
ปัตเต้นี อาหารใต้
<laughs> เอาได้
ว่า
ไม่ใช่นะพี่
คอฟฟี่ปัตเต๋ฮะ อ่าสงสัยกันตั้งแต่หาข้อมูลมาแล้วว่าปัตเต๋มันแปลว่าอะไรฮะแต่ก็เขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านที่ คือร้านที่น่าจะแวะร้านหนึ่งของ Udonthani ก็เลยแวะมา ได้ได้ได้ความว่า ซอนะซอมุ้ยซอมุ้ยเป็นเจ้าของร้านซอมุ้ยเนี่ยไปอยู่เมืองลาวมา ยี่สิบ กว่าปีก็เลยเอาวิชาความรู้ด้าน อาหาร แนวฝรั่งเศสครับยุคปกครองลาวกลับมาทำที่ Udonthani ปัตเต๋นี่มันก็คือ คือ บาเกตอะขนมปังฝรั่งเศสแล้วก็ใส่พวกตับบด แปลกดีฮะเพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรกก็อร่อยมากอร่อยจริงๆอันนี้ แล้วคอฟฟี่ปัตเต๋เนี่ยจริงๆก็มีหลายเมนูนะก็มีพวกเฝอพวกข้าวต้มอะไรเงี้ยเป็นอาหารเช้า ก็จะได้อารมณ์บรรยากาศพวก ที่มาออกกำลังกายตอนเช้าครับแล้วก็จะเห็นนักเรียนบ้างมาแวะกิน ร้านนี้อร่อยดีครับแนะนำให้มา
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเฝอเฝอเฝอเคิล ใช่ <laughs> สลัมแมง อ่ามันคือมันคือเฝอเฝอหมูครับ แต่เฝอหมูที่นี่คือเป็นสูตรสูตรเฉพาะของอ่าเรียกว่าซอมุ้ยนะครับคือมันจะเป็นการ ผัดมะเขือเทศกับหมูบดเนี่ยผสมผสานกันลงไปแล้วก็ทำออกเป็นน้ำซุป ซึ่งเด็ดมาก
แล้วชื่อปาเต้เนี่ยคือว่าเนี่ยครับเป็นเขาเรียกว่าขนมปังปาเต้ ก็คือเป็นครัวซองเอ้ยไม่ใช่ครัวซองอ่าบาแกต บาแกตนี่คือขนมปังฝรั่งเศส
อ่าอ่าอ่า
และใส่ไส้ตับบด
ใช่ใช่
ปาเต้นี่คือตับบด
ตัดบท
อ่าก็คือ เป็นเป็นแบบชื่อที่มาของที่ร้าน นั้นแปลว่าเนี่ยเป็นของที่แบบของดังของร้านเนี่ย
เอองั้น ต้องลอง
อ่าแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่มีแต่แค่ฝรั่งเศสนะเพราะว่า
ไอ item ใหม่
อ่าซอมุยเขาบอกว่าร้านเนี้ยก็เป็นร้านแบบสไตล์อินโดจีน ก็มีแบบ
คือเรียกว่ามีทุกอย่างอ่ะ
ทุกอย่างซึ่งอันนี้อันนี้เป็นโรตี ไส้ติดพัน
ที่เดี๋ยวนะ ไอไอไส้ติดพันนี่คือคือยัดไส้นี่คือมีหลายอย่างมากใช่ไหม
ใช่ ใช่ ถ้าแหวกดูก็จะเห็นว่ามีปูอัด
มีปูอัดมีกุนเชียงมีหมูยอ
ใช่แล้วอันนี้เป็นแป้งแป้งโรตี อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวขอดูนี้เลยได้ไหม
ปาเต้เป็นคนชอบกินตับอยู่แล้ว
จริงเหรอเดี๋ยวลองนะ
ตับบดตับบด
ตับบด อืม อร่อยจังหู
เอ้ย พัตเตนี
<laughs> ปัตตานี เดี๋ยวอร่อยอร่อย
อันนี้เป็นสลัดฮอยอันอีกหนึ่งอีกหนึ่งเมนูนิยมที่นี่
อืม
สลัดฮอยอันจะใส่นี่ครับบ้านบอยก็มีใช่ไหมขอนแก่นเนี่ย
ครับผมหมูหมูหมูบดหมูทับหมูแผ่นหมูหมูกรอบ
หมูแผ่นหมูแผ่น อืม
คือแถวนี้จะดังเรียกว่าอร่อย
ดัง อ๋อหมูแผ่น ก็ต้องซื้อเป็นของฝากนะขากลับอย่าลืมเตือนด้วยบอยซัดอะไรอยู่นั่น
เอ้าเฝอเขอเข้า <laughs> อาหารจีนไม่ใช่
เฝอ
เฝอ
เฝอเฝอ เฝอเฉย
เฝอหมูบด
เฝอนี่เวียดนาม
ครับผม
อ่านี่นี่ก็ ลาวลาวฝรั่งเศสเห็นไหมจะเริ่มมีความเป็นอินโดจีน
ลาว บวกกัน
ความพิเศษมันคือคือบอยว่ามันแปลก
คือมันไม่เหมือนที่อื่นนะพี่ เดี๋ยวขอเคี้ยวแป๊บหนึ่ง พัตเตอร์ติดคอ
ๆเออ
คือความแปลกมันเนี่ย เพราะปกติจะเป็นแบบเฝอเนื้อเฝอหมูทั่วไปแต่ว่า ไม่เคยเห็นมันมีแบบมะเขือเทศอ่ะ
อ๋อ
คือเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านนี้เลย
เออเออ
คือ พี่มุ้ยเนี่ยเอ้ยไม่ใช่
ซอ
ซอมุ้ย คือซอมุ้ยแกเอาแบบเอาหมูไปผัดรวมกับที่เขามาราดอีกที
อะไร
ใช่
ก็เลยเป็นเรียกเป็นสูตรสูตรเฉพาะละสูตรที่นี่แต่บอกบอยมาก็ไม่เฉพาะละ
อร่อยนะ เฉพาะ
รู้ละรู้หมดละ
รู้หมดแล้ว
ของพี่เป็นไอ้นี่ครับเรียกว่าเป็นข้าวต้ม
เออ
ข้าวต้มเห็ด หรือว่าต้มชาจีน อันนี้น่าจะ คล้ายๆไงเด็กก็อารมณ์จีนๆเหมือนกันนะ
เป็นไงพี่ดีอะ
กลมกล่อมอันนี้ก็เป็นเรียกว่าทั้งหมดบนโต๊ะเป็นเมนูแนะนำเยอะเกินไปเยอะแล้วล่ะ
สอง
แนะนำเยอะมาก อยู่แถวๆนี้ครับตรงกสิกร
เขาเรียกว่าถนนตำรวจเก่าที่เนี่ยถนนตำรวจเก่า
ตรงนี้ ถามชาวบ้านก็รู้มาไม่ยากเลย หาธนาคารกสิกรให้เจอซอยข้างๆ
แต่ถ้าหาสายตำรวจที่หาไม่เจอแล้ว
ไม่มีเพราะว่าเป็นแค่ถนนตำรวจใช่
อ๋อก็ไม่มีแล้ว
งั้นกินข้าวต้ม
Can you feel?